ไปแข่งรถกัน
อืมแข่งรถแข่งรถ เราไม่กินก็ดูเป็นบ้า เจแพด เออเฮ้อ
ไม่มีใครสนใจกูเลย
โหดเกินไปมั้ง <coughs> โหดเกินมั้งลูกพี่
โห
โหอะไร
แข่งรถก็ไม่มี
อืมไม่ขับชนมันน่ะ อะไรอะ อะไรเหรอ
เป็นคนดีดีกว่า
คนดีก็ขับรถยนต์ดิ นี่ไงคนดี ดีฟรถกลางถนน นี่ อายุจะฟัก อยู่
กลับรถก่อน เดี๋ยวรถไฟชน เฮ้ย
ว้า
สนใจผมมั่งสิ
ตบหัวผมทีนึงดิ
อ้าว
ทำไมแม่งต้องรอด้วยวะ น่ะทำไมแม่งต้องลอยวะ
ลอยได้ไงอะ
ลอยหลายคันแล้วนะเว้ย เจ๊แพทเลย
ไหนตะกี้อู้เฮ้ยลอยได้ไงวะ
ยังไง มันเป็นไรอ่ะ
รถมันลอยได้หายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะ
ซอง ขี้เกียจเก็บแล้ว
อ้าวรถลอยหายอ่ะ
ไม่แห่งลอยไม่สนใจกูเลย
เอ็งก็ไปชนรถมันใหม่ดิมันจะลอยอ่ะ เฮ้ย
เบรก ซองนี่ว่า
ทำไม
เออสไน อุ้ย โคตรเท่ไม่แตก
เออเออ รถเบอร์ จรวด เรือเครื่องบิน นี่นี่ไงรถลอยอ่ะ นี่เฮลิคอปเตอร์มา
หนีกันแล้วเราไม่ใช่ผู้ต้องหา
มันมาทำอะไรวะ เอ๊ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้
ขอบใจเด้อ อ้าว
อ้าว
ขอบใจเด้อ
อุ้ยไอคนนี้มันจะเคลียร์นะเว้ย
To stop car from enter car อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อืมอย่าลุมดิ
นี่รถลอย
อ้าวรถลอยรถลอย
เราบอกแล้วว่าให้ชนรถมันอ่ะมันจะลอยชนต่อชนต่อชนชน
ลอยได้ไงวะ
อ้าวอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย
รถมันชอบ
เมืองอมตะเว้ย เย็ด ลอยได้
อุ้ย
วู้ฮู้ เอออะไรวะ ทำได้